ข้ามสะพานก่อน น้ำไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ วันนี้เยอะขนาดบ่หลายอ้าย เปียกบ่หลายขนาดว่าบ่หลายอ่ะ ป้าโถ โอ้นึกว่าไม่หลายนะมันเยอะอยู่นะคะเมื่อกี้ โอ้ยเปียกเลย นิดนึงไม่เป็นไร ว่าจะไปโรงทานนะคะไปทางลัดนะคะวันนี้ ปกติเราไปทางไหนก็ทางนี้ก็ได้นะคะ ตอนนี้กำลังไปบ้านเมืองเก่านะคะจะไปกินโรงทานนะคะ แต่ของนี้ไม่ได้แจกนะคะทุกคนไม่ได้แจกในงานนะแต่ไปแจกคนข้างนอกนะคะ นกเยอะแยะเลย นี้ใช้เส้นทางนี้นะคะ ตอนนี้ก็รีบอยู่ เขาน่าจะปิดโรงทานไปแล้วละมั้ง ไปทักทายพี่น้องบ้านเฮานะคะ ตอนนี้ก็ฝนเริ่มตกปรอยๆอีกแล้วนะคะ ว้าวว้าวว้าว อย่าเพิ่งเปียกนะคะอย่าเพิ่งเปียกนะคะ ขอให้ถึงโรงทานก่อนนะคะแล้วก็กลับจากโรงทานไปเปียกก็ได้นะยายนี่ ยายสบายดีปะเนาะ ยายบ้านหลังนี้นะคะแต่ก่อนนี่มาก็ทักทายแกประจำนะประจำเลยนะคะ ได้ข่าวว่าแกป่วยนะคะแกไม่ค่อยสบายนะคะ แต่ บ้านหลังเมื่อกี้นะมารยาทเขาดีมากเลยนะคะทุกคน น่ารักนะคะ แถวนี้น้ำท่วมหมดนะ เขาบลอดกันหลายนะคะจะได้เกี่ยวไหมเนี่ย ดูแล้วนี่เขามาจากโรงทานแล้วแต่เราเพิ่งไปนะ บ่แม่นของเบิดแล้วบ่ ว้ายเบิดแล้วเห็นไหม <laughs> โอ้ยเนาะ เบิดแล้วฉันไม่เป็นไรเราไปเก็บโต๊ะให้ก็ได้ คืองานเยอะนะคะคิวงานยาวมันก็เลย ช้าหน่อยนะ เราบอกหมดแล้วสันไม่เป็นไรหมดแล้วก็ไปฟังเทศเอาก็ได้ นะ ทำไงได้นะคะ อันนี้เป็นทางลัดนะคะ ไปบ้านเมืองเก่า นี่นะ ถ้าของโรงทานน้อยมันก็น่าจะหมดเร็วอยู่เนาะ ข้ามน้ำไป คนหาป่า เงียบสงบ วันนี้ครึ้มหมดมือเลยนะคะ ข้าวกำลังจะได้เกี่ยวแล้วนะคะ ทีนี้ก็จะไปเกี่ยวข้าวช่วย หลายๆท่านอยู่นะคะ นี่ไงอีกนะคะ โอ้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายไว้เต็มลาน น้องหมาน้องแมว ใกล้จะถึงแล้วนะคะ ของน่าจะหมดจริงๆละมั้ง <laughs> ไปก็ไปซ่าก็หมู่เนาะ อันนี้ก็จะเป็นสำนักสงฆ์นะคะ สำนักสงฆ์สีแดง บางคนก็บอกว่าสำนักสงฆ์สีชมพูนะ แต่มันเป็นสำนักสงฆ์อะไรนะเดี๋ยวจำชื่อไม่ได้นะคะ ที่บ้านเมืองเก่าเรานะคะ ร้านค้าก็น่าจะปิดนะวันนี้ตรงนี้จะเป็นร้านค้านะปิดแล้ววันนี้นะคะร้านค้าแห่งเดียวในหมู่บ้านนะคะ นี่ทางไป แต่เราไปเส้นทางลัดนะคะเมื่อกี้นะคะ ตอนนี้ก็น่าจะหมดแล้วละไปเก็บของช่วยเขาไม่ก็ไปฟังเทศนะคะ มาดามเมืองโพมาสายประจำซะ <laughs> มาทันเขาหรือเปล่า ไม่น่าทันนะคะไม่เป็นไร ไม่เป็นไรหรอก เราก็แค่มาดูบรรยากาศเราไม่ได้มาซื้อมาหาข้าวกินมากมาย โอเค ชอบ เลย หมดแล้วแน่นอน การันตี โอ้มีดึงดึงดังๆด้วยแต่บรรยากาศมันครึ้มมากเลยมันก็เลย ยังไงอะ บรรยากาศมันครึ้มๆสุดๆเลย ฝนจะตกได้ตลอดเวลาเลยนะคะ เขาฟังเทศแล้ว เหลือแต่ฟังเทศกับข้าวคงไม่ค่อยมีแล้วนะคะ มีซาลาเปาขายด้วย
สาธุครับคุณแม่
เอ๊ะเราจอดตรงไหนดีจอดตรงนี้ก็ได้
คุณแม่เสียติสุลาเนาะแม่เสียติสุลา จากตรงนี้ก็ถึงเวลาแล้ว
โรงทานวันนี้ทำไมดูเงียบๆจังเนาะเดี๋ยวไปทางโน้นก่อนนะคะ
มาดีเด้อนะครับนางฟ้านางสวรรค์มาทางนี้แบ่งกันไปนะครับขอบคุณแม่กวงนะพวกผม
เงียบๆสักหน่อยเนาะ
สาธุสาธุ นะ ไม่เห็นบุญก็ได้ขนมลูกอมจากคุณแม่กวงเด้อพี่น้องยิบเอาครับจริงๆคุณเรียกมีประจำเพราะว่าปากไม่ค่อยดี ต้องอมลูกอมตลอด ว่าหลายเนาะพี่น้องเสียงมันแห้งอาศัยลูกอมยาเนาะพี่น้องครับ
ไปดูโรงทานก่อน
เม็ดสองเม็ดจากแม่กลวงนะครับเราเอามาให้
นี่
เป็นลูกอมเอาสาธุ แจกแต่สวัสดีครับคุณแม่ครับมาดีเด้อสาธุพี่น้องที่ดีเจก็ได้ บุญเป็นสะพานนำก้าวหน้าขึ้นสู่สวัสดิ์เจ้าหน้าที่ของเรานะครับพลังศรัทธาของพี่ของน้องหลั่งมาเรื่อยๆอนุโมทนาบุญครับต้นการพิเศษวัดภูไทยบ้านบอน
มาอะไรเด้ นายเจอะไรอ่ะ ข้างในฟังพูดบ่ ฮะเพิ่งมาเพิ่งมา
โดยการนำท่านผู้ใหญ่
พระสงฆ์ฉันข้าวอยู่
อนิสราจันทแสนนะครับคนสวยเนาะ
ฮะ
นะครับท่านผู้ใหญ่คนสวยสวัสดีครับบ้านบอน
อ๋อ แขกแล้วหลายแขกแล้วหลาย
บุญกฐินเมื่อไหร่ครับท่านผู้ใหญ่ 24 25
อันนี้นะคะโบสถ์ บ้านเมืองเก่านะคะ
บ้านบอนนะพี่น้องเด้อ เป็นต้นการพิเศษ 3,040 บาท อนุโมทนาสาธุครับ วัดโพธิ์ชัยบ้านบอน โดยการนำท่านผู้ใหญ่นางอนิสราแสงทเสนนะครับ บ้านเจ้าอยู่ทางพุทธนะ ครูบามนนะครับ
บรรยากาศโรงทานนะคะ
สาธุ ขอบคุณ ขอบคุณ
มืดครึ้มเลยวันนี้นะคะ เดี๋ยวดูก่อนว่ามีโรงทานอะไรบ้าง เอ๊ะ ทำไมมันนั่งก็มีอะไรก็มีนะ เดี๋ยวดู น่าจะฝั่งนี้น่าจะเป็นฝั่งคนแจกนะ แล้วฝั่งนี้น่าจะเป็นคนรับนะคะ ตอนนี้เราเป็นคนรับอยู่นะ
ใจเกินร้อย
โอ้ มันคับแคบไปหน่อยนะคะวันนี้ คับแคบไปนิดนึง
คุณยายติ๊กเด้อ
โรงทานคนเยอะเป็นเรื่องปกตินะคะ อันนี้ร้านส้มตำนะ ใครอยากกินส้มตำก็กินได้เลยนะคะ นี่อะไรเนี่ย โอ้ เมี่ยงนะคะ โอ้ เมี่ยงบ้านเฮาค่ะทุกคน จะแซ่บหลาย ส้มตำนะคะ ได้ยังแล้ว ได้น้ำสองขวด เออ หน้าแซ่บมากเลย ไม่มีเพื่อนกินนะ อันนี้ก็จะเป็นผักเป็นมะละกอนะคะ แซ่บๆ พี่น้องเขาอยู่ทางไหนล่ะบัดนี้
สาธุแม่กวงนะครับ 500 บาท
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ แล้วก็คุณ
สวัสดีไปทั่ว บุญด้วยเหรอ ได้อะไรคะ ได้น้ำบ่ โอ้ สาธุน้ำ
ได้บุญค่ะ
ได้บุญนะ เออ ค่ะ
ครอบครัว
อันนี้ส่วนอะไรเนี่ย เขาแจกอะไรเนาะนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ อยู่ดีมีแฮง อ๋อ ยังไม่แจกเนาะ ยกเป็นแผงเลย เจ๊เบิด ค่ะ ไข่ข้าวเห็นปะ อ๋อ ไข่ค่ะ ไข่สุกแล้ว สวัสดีค่ะคุณแม่ค้า สวัสดีค่ะ ได้ยังนี่ ได้ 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 วันนี้สวยพิเศษเนาะ เด็กๆ รอเข้าแถวเต็มเลยนะคะ ตรงโน้นจะเป็นไอศครีมนะคะ ไอศครีม
แก้ว อนุโมทนาสาธุครับ
มาดูฝั่งนี้ก่อนนะคะ จะมีอะไรบ้างนะคะ ดูแล้วคงไม่ได้กินกับเขาแน่ๆ คน อันนี้ก็จะเป็นส้มตำนะคะ
เอาแบบลวกๆได้บ่
ตามอยากกินเหมือนกันนะแต่สักพักก่อน
ลวกรวมๆสาธุสาธุครับครอบครัวของคุณเพชรขอบคุณนะครับผู้ช่วย
อันนี้เขาแจกอะไรแจ กขนมนะคะแจกอะไรนะคะ
ท่านผู้ช่วยสมรักจากบัตรหัวศาสตร์นะครับ
ก็ขออนุญาตก่อนนะ
ผู้ช่วยกล้องทองลม ขอบคุณนะ
แจกขนมนะคะ
ผู้ใหญ่เพชร
ขอทางออกได้ไหมคะ
นะครับ
เราเอาเดี๋ยวเราจะเอากับเขาด้วยนะ
ศรัทธา
ใช่ยังนี่ โอ้ดีนะไม่สะดุดล้มนี่ โอ้เกือบสะดุดล้มเลยอ่ะโอ้ มาไปรับของทานกับเขาด้วยขอบคุณค่ะ
อ้าวมือกล้อง
มาญาติมือกล้องขอรับด้วยคนวันนี้ขอบคุณค่ะ <laughs> วันนี้มารับของลงทานนะคะ
สาวของท่านส
ว่าอย่าดันกันหลาย
ชาติล่าพงศ์นะครับวันนี้ได้เจอกันกับคุณแม่
โอ้โห ดูทุกคน <laughs> โอ้ยอมรับเลยอ่ะ
นะครับน้องเมย์สุภัตราเนาะ
เกือบล้มมาดามโมโพเมื่อกี้นะล้มเนื่องจากหนึ่ง
เป็นเจ้าภาพทุกการ ในช่วงนี้เป็นกับ
สะดุดสาย สองก็คือ
ภารกิจต่างๆนะครับการประชุมสภา
เขาดันนะ <laughs> ได้เห็นไหม
ทางท่านสส
วันนี้มารับของทานด้วยนะ
ชาติล่าพงศ์ ได้ส่งภรรยานะครับ
นานมากเลยคือเราไม่ได้รับนะคะดูค่ะได้นี่
ไอมิวสิกนะครับน้อง
<laughs> ไปไหม
เรา
ลองดูไหม
เดี๋ยว
ลองดูว่าเราจะได้กับเขาไหม นะคะ
ตัวแทนสสชาติล่าพงศ์ด้วยนะครับเนาะ
เดี๋ยวเขาเหยียบกล้องเรามันจะ
รับมอบด้วยนะครับเพื่อจะมาร่วมทำบุญกุศลไปทางหน้าเลยครับจะได้สวยๆครับ
ไม่คุ้มมั้ง จ้ะ
อนุโมทนาบุญครับไปยังครอบครัวของคุณวันชัยเนาะ ที่
เดี๋ยวเขาเหยียบกล้องเราไม่คุ้มนะ
100 บาท
<laughs> ลองไหม ทดสอบไหมว่าเราจะโอเคกับเขาไหม
น้องเมย์คนสวย
โอ้ขอแน่ขอแน่บ่
มีโอกาสแสดงร้องเพลงเต้นจะต้นเพลงนะครับเนาะ
ลองไปคน ลองมารับดูไหม
เดี๋ยว น้องเมย์ย้ายก่อน
โอ้โอ้โอ้
เดี๋ยวสักครู่หนึ่งพอมีนางรำรำแล้วอีกจากนั้นจะให้น้องเมย์มาร้องเพลงน้อยนึงนะครับส่งไปส่ง
ได้แล้วน้ำส้ม
ได้บุญสาธุครับคุณพ่อ
ค่ะ
พ่อสิทธิ์วรมนบ้านคุณภู100 บาทพร้อมครอบครัวครับไปหยอดเลยพ่อนะครับอาซา
หมดแล้วหมดแล้ว
เอาน้องเมย์นั่งสักก่อน
เจ้าภาพหมดแล้วนะคะ
นะครับทั้งหน้า เดี๋ยว
โอเค อันนี้ได้อะไรได้เป็นถุงเลย
ทางในกับมีเด้อน้องเมย์เด้ออยู่ทางผมตัวแทนสสท่านชาตรีลาภมนะครับเดี๋ยวส่งมาเด้อเปิดมาเมื่อกี้จากสสสกลนครเขต2ครับวัดบ้านกุดฮูหมู่4ตำบลโพธิไพศาลครับ
นะคะ ไอศครีมนะคะไอศครีมเด็กๆต่อแถวนะคะ หมดแล้วมีอะไรก็ไม่เหลือค่ะถ้าเป็นโรงทานนะคะ
1,150บาทต้นกันพิเศษตอนนี้เสียงทางของในการห้องโมยุทธเราพี่น้องขับสายทานน้ำใจมาเรื่อยๆความกรุณาปราณีจะมีใครบังคับก็หาไม่หลังมาเองเหมือนผลเหมือนชื่นใจสาธุครับคุณแม่
เดี๋ยวเราจะไปกินส้มตำก่อน กินส้มตำร้านไหนเนาะ
บ้านแสนพันสาเอานะครับ 1,150 บาทบ้านกุดโฮนะครับอนุโมทนาสาธุครับไปยังท่านสสชาติราพรมหรือว่าในนามบ่าวตีเมืองสกลนะครับดีเจโคศกสกลนครแต่ก่อนเมื่อกี้กับเป็นไอไซนะครับตอนนี้เพิ่นกลับ้ไปเป็น
กินอะไรดีอ่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีได้ยังแล้ว โอ้ ยยังนี่มาเบิ่งดู มาโอ สวัสดีค่ะมาเบิ่งมาโซ่ปาดเต็มกระเป๋าเลย
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับ
มาโซ่บ่
สกลนครเขต
ขอกินได้นะน่ะ
2 ร่วมเป็นเจ้าภาพก้อนศรัทธาปัจจัย 2,000 บาท
ปาดสิได้หลายแถน้ำ
นะครับท่านสสชาติราพรมนะครับน้องสาว
ยังอีกนะ มี คุณน่ะถั่วดิน
สุ ภัตรา
โอ้ได้หลายนะ
น้องเมย์นะครับเมย์สุภัตราซึ่งเป็นลูกสาว
เอ้า ที่หลังเอากระสอบมากับรถเข็น
ของท่านสสชาตรีราชพงษ์พรหมาเป็นตัวแทนนะครับวันนี้ก็มาร่วมงานธรรมสัญจรของอำเภอกุสุมานเดี๋ยวที่ให้เพิ่นได้
เออ คนเบ้าว่าได้แต่ใส่ภาษามือเอา แจ่มมากเลยเออเต็มหน้าเต็มหลังเพิ่นว่า
ทดสอบเสียงให้พี่น้องได้ฟังนะครับเดี๋ยวผม
เออเออ เออ
เป็นสะพานบุญก่อนพี่น้องกำลังหลั่งไหลมาเรื่อยๆโอ้
หน้าบานเลยโอเค ได้ <laughs> โอเค
ยครูบาแขกเอ้ย สมกับเจ้าว่าวอีเลียละผมเสื้อนะ
very good เออ
<laughs> บ้านเมืองเก่าว่าธรรมดานะครับเว้าบ่ได้ขาดปากขาดซบเนาะพี่น้องครับอนุโมทนาบุญเด้อคุณไข่กานะครับ100
เด็กๆกำลังต่อแถวอยู่ ต่อแถวไปเลยนะคะ
บาทพร้อมครอบครัวอยู่ดีมีแรง
ฝั่งนี้ยังเยอะอยู่ กินส้มตำก็ฝั่งโน้นได้เลย
ทางบ้านโคกม่วงนะครับร่วมเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธา100 บาทคุณแม่ไข่กา
เอ๊ะเราจะกินส้มตำดี
คุณแม่พายายปางแก้ว 50บาทอนุโมทนาบุญในครั้งนี้ครับนะครับคุณแพรมาใจปางแก้ว100
ในเนาะร้านส้มตำเมื่อกี้ เนาะ ส้มตำ
บาทครับคุณติ๋ม
มาลองกินส้มตำดู
หัวหน้าสมพรอีก200 บาทพร้อมลูกหลานพร้อมครอบครัวอนุโมทนาสาธุคุณยายนวลกุสุมาน100 บาทมาร่วมเป็นบุญเป็นกุศลครับสาธุเด้อเทพบุตรอยู่ชั้น5 เทวดาอยู่ชั้น4ธรณีอยู่ชั้น 9 อินตาเท่าอยู่นั่งแนมเบิ่งไทเฮาอยู่เด้
มาที่มาส้มตำกี่เด้อ นั่นบ่ อ๋อ ฟังตุ้นฟังพุ่นก็มีได้ส้มตำเมื่อกี้ ฝั่งโน้น ลองกินส้มตำอยู่ มาเบิดอย่างเนาะ
คุณประดิษฐ์นะครับมายะวง100
ลองกินส้มตำก่อน
บาททางแพงสาธุโนพันเตคุณยายจินตนาอินทวงศ์100
เนาะ มา
บาทนะครับเป็นบุญเป็นกุศล
ฝั่งโน้นก็มีอีก
ครอบครัวของคุณจำปายายแสน100 บาทอนุโมทนาขอบคุณขอบคุณน้ำจิตน้ำใจสายศรัทธาคุณยาย
นี่ก็ส้มตำนะคะ
มุกวงศาคำนึงวงศาพร้อมลูกพร้อมหลานพร้อมครอบครัว100
มันเป็นตะแซ่บทุกร้านแหละ
บาทอนุโมทนาสาธุคุณเปี่ยมสมัย500
นี่
บาทอันนี้เราเอาบัตรประชาชนไปก็ได้
ขอบคุณ กินไหม
ธรรมดาเลยคุณป้ารัตนาอุปพงศ์พร้อมลูกพร้อมหลานพร้อมครอบครัว 60บาท
อยากกินเหมือนกันกินไม่หมดอ่ะ
อนุโมทนาสาธุครับคุณสำราญคุณชัยพร้อมลูกพร้อมหลานพร้อมครอบครัว100บาท
ค่ะ ลองดูลองดู
เดี๋ยวให้พระสงฆ์เพิ่นออกสมรสลูกงามก่อนเด้อครับเด้ออย่าเฝ้าฟังเอาได้แกะได้
กินไม่มีเพื่อนมันจะแซ่บบ่
ทางน้ำกันเลยเด้อครับเด้อเดี๋ยวท่านทีมงานจะเข้าไป
โอ้ วันนี้มารับของลงทานนะคะมาดามเมืองโพนะคะ
ครับครอบครัวของคุณ
มีผักด้วย
100 บาทอนุโมทนาสาธุครับครอบครัวของคุณแม่เครือ
นะ ไม่ทันเขาอ่ะทุกคน จะลองเป็นผู้ <laughs> ลองเป็นผู้รับก่อน
สอนการพิมพ์พร้อมลูกพร้อมหลานพร้อมลูกหลาน50 บาทอนุโมทนาบุญคุณของคุณแม่ขอให้สุขภาพแข็งแรง
เราเป็นผู้ให้มาตลอดแล้ววันนี้จะเป็นผู้รับนะคะ
ส่งเด้อคุณแม่เครือเด้อคุณแม่เครือเป็นประพง
เอานิดนึง หมดแล้วว่า
ในวัดจะผมมาก็
สงสัยหมดแล้วเราไม่ได้กิน
คุณทาง
<laughs> ว่าจะตั้งใจกินบ้างแล้ววันนี้ไม่ได้นะ <laughs> หมดแล้วใช่ไหมคะ
เชิญคุณพ่อ
ขนมจีนหมดแล้วอ่ะ
เด้อ
อ๋อเอาหัวเดียวพอนะคะค่ะ
คุณเชิญเลยนะครับตอนนี้อะไรที่รอดมาถอย เชิญเลยนะครับ ที่มาถอยเชิญเลย
เดี๋ยวจัดก่อนเอาแบบเราเอาแบบนิดเดียวนะเราจะไม่เอาเยอะเพราะว่าเราคงกินไม่หมดนะคะ
ชนะ
แบ่งคนอื่นเขาไว้กินนะคะตรงนั้นคนแน่นมากเลย นะคะ เดี๋ยวถ้าตักเราขอเอานิดเดียวนะ หัวเดียวพอค่ะ เดี๋ยวนี้หนูตักเองเอานิดเดียว เดี๋ยวกินไม่หมดนะคะ นี่เรากินแค่นี้นะ เรากลัวไม่หมด แค่นี้พอค่ะ ขอบคุณค่ะ มีช้อนบ่ค่ะ มีช้อนไหมคะ โอ้ เขาสิกินจะได้เนาะบาดนี้
<laughs>
ค่ะ ขอบคุณมากๆ นะคะ ติดตามได้ช่องมาดามเมืองโพธิ์เด้อพี่น้อง แหมได้ส้มตำมากินดูดิ ไปนั่งกินตรงไหนดีคนเดียวขอ โอ้ กินตรงไหนเนาะบาด
ครอบครัว 100 บาท
หาที่กินก็ไม่ได้อีก
เด็กหญิงทัดดาว ชัยนามวัน 20 บาท คุณสิทธิ์ 2,000 บาทเนาะ นะครับ อนุโมทนา
สวัสดีค่ะ
คุณยายไอศกรีมสองถัง
คุณแม่ๆ นะคะ แซ่บบ่ แซ่บบ่ แซ่บหลาย
ครอบครัวอนุโมทนา
ตำตะไคร้แซ่บ นั่งกินอยู่นี่แหละ นั่งกินอยู่นี่แหละจ้ะ
จ้า นั่งเลยจ้า นี่ตำตะไคร้แซ่บๆ
คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ